กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของต้นไม้แห่งชีวิต ต้นไม้ที่โดดเดี่ยวบนเกาะเกลือขาวกลางทะเลเดดซี หนึ่งในสถานที่ที่มหัศจรรย์ที่สุดบนโลกใบนี้ต้องมีชื่อของทะเลเดดซีเป็นหนึ่งในนั้น เนื่องจากทะเลแห่งนี้มีความเข้มข้นของเกลือสูงมาก จนได้ชื่อว่าเป็นทะเลที่เค็มที่สุดในโลก โดยมีความเค็มกว่าทะเลที่อื่นถึง4เท่า จนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยอยู่ ยกเว้นเพียงแค่แบคทีเรีย และเห็ดราบางชนิดเท่านั้น แต่นอกจากความเค็มของทะเลแห่งนี้แล้ว ยังมีอะไรถูกพูดถึงเกี่ยวกับที่นี่อยู่อีกบ้าง หนึ่งในนั้นก็คือต้นไม้แห่งชีวิตหรือ Tree of Life ที่เติบโตขึ้นมาใจกลางเกาะเกลือสีขาวบริสุทธิ์ใจกลางทะเลเดดซีแห่งนี้ และมันไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดหวังว่าจะเจอบนพื้นที่รกร้างไร้ชีวิตแห่งนี้อย่างแน่นอน วิธีการเดินทางไปชมต้นไม้แห่งนี้ได้ คุณจำเป็นต้องเดินทางไปยังบริเวณชายหาดฮามีโซฮา ทางตะวันออกของเมืองอารัตประเทศอิสราเอล ซึ่งคุณจะเห็นเกาะเกลือสีขาวระยิบระยับโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ท่ามกลางน้ำทะเลสีฟ้าคราม ราวกับมันเป็นสถานที่ในฝันเหนือจินตนาการ เกาะแห่งนี้มีชื่อว่า Dead Sea Salt โดยตั้งอยู่บนแอ่งน้ำตื้นๆ ห่างจากชายฝั่งไปประมาณ 300 เมตร โดยมีสิ่งที่สะดุดตาที่สุดบนเกาะนั้นก็คือต้นไม้เล็กๆ เพียงต้นเดียวที่ยืนต้นเด่นเป็นสง่า จนเกาะแห่งนี้กลายเป็นจุดที่เย้ายวนใจนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสสักครั้งในชีวิต ส่วนการที่มีต้นไม้มาเติบโตบนเกาะแห่งนี้ได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญตามธรรมชาติแต่อย่างใด เพราะมันเป็นฝีมือของศิลปินท้องถิ่นที่นำมาปลูกเอาไว้บนเกาะแห่งนี้เพื่อให้เป็นงานศิลปะ และเขายังนำดินโคลนมาใส่ที่รอบๆฐานต้นไม้ทุกวัน เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะได้รับสารอาหารเพียงพอที่จะอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย ไม่มีใครรู้ว่าที่มาของชื่อต้นไม้แห่งชีวิตที่แท้จริงนั้นมาจากอะไร มันอาจเป็นคำเปรียบเปรยถึงตัวมันเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงอย่างเดียว ท่ามกลางท้องทะเลที่ไร้สิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่ หรือมันอาจเปรียบถึงการที่ทะเลเดดซีเริ่มถูกรุกล้ำจากแนวชายฝั่งเข้าสู่ผืนน้ำทุกปี จนมันกำลังจะหายไป และต้นไม้ต้นนี้อาจเป็นเพียงชีวิตเดียวที่หลงเหลืออยู่จากสถานการณ์แบบนั้นสำหรับใครที่มีโอกาสเดินทางไปยังบริเวณชายหาดฮามีโซฮาเพื่อไปเที่ยวชมทะเลเดดซีแล้วก็อย่าลืมไปเยือนต้นไม้แห่งชีวิตต้นนี้สักครั้ง และรับรองว่าคุณจะได้ชมบรรยากาศบนเกาะเกลือที่ไม่เหมือนที่ไหนบนโลกอย่างแน่นอน ถัดมาดูเรื่องของเกาะที่ได้ชื่อว่าโดดเดี่ยวและห่างไกลผู้คนมากที่สุดบนโลกใบนี้ ถ้าหากคุณชอบเรื่องราวที่เกี่ยวกับสถานที่แปลกๆที่แตกต่างบนโลกใบนี้ วันนี้ไทยบันเทิงจะขอพาทุกท่านมาชมบรรดาเกาะที่ได้ชื่อว่าอยู่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก เนื่องจากเกาะเหล่านี้อยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่อย่างมาก และแน่นอนว่าเกาะเหล่านี้ล้วนมีเอกลักษณ์และสิ่งที่น่าสนใจที่น้อยคนนักจะรู้ครับ เกาะแรกคือเกาะหมี นอร์เวย์ เกาะทางใต้สุดของหมู่เกาะสวาบอร์ดที่ครอบคลุมพื้นที่ราว 178 ตารางกิโลเมตร เกาะหมีถือว่าเป็นเกาะที่หนาวเย็นแบบสุดๆ โดยเฉพาะบริเวณยอดเขาที่เรียกว่า Misery Fjellett ซึ่งนั่นทำให้ไม่มีผู้คนมาอาศัยที่นี่อย่างจริงจัง ยกเว้นแต่เจ้าหน้าที่จากสถานีตรวจอากาศที่จะมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น 2. เซนต์คินดา สหราชอาณาจักร หมู่เกาะแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลที่สุดของสหราชอาณาจักร และอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่ของสกอตแลนด์ไปราว 160 กิโลเมตร หมู่เกาะเล็กๆแห่งนี้เคยมีผู้อยู่อาศัยราว 36 คนในปี 1930 แต่หลังจากต่อสู้กับอาการเจ็บป่วยและขาดแคลนอาหาร พวกเขาจึงทิ้งบ้านที่ว่างเปล่าเอาไว้ และปัจจุบันไม่มีใครอยู่อาศัยที่นี่แม้แต่คนเดียว เกาะที่ 3 ทริสตัน ดากุนยา สหราชอาณาจักร นี่คือเกาะที่มีผู้คนอาศัยอยู่ที่ห่างไกลที่สุดในโลก โดยระยะทางที่ห่างจากแหลมกู๊ดโฮปประเทศแอฟริกาใต้ถึง 2,770 กิโลเมตร แต่ก็ยังมีผู้คนอาศัยอยู่ราว 200 คน ซึ่งต้องต่อสู้กับสภาพอากาศอันเลวร้ายบนเกาะตลอดทั้งปี และที่นี่ยังมีเมืองหลวง ซึ่งเป็นเมืองเดียวบนเกาะที่มีชื่อแปลกๆว่าเอดินเบิร์กแห่งทะเลทั้ง 7 นอกจากนั้นที่นี่ยังมีรหัสไปรษณีย์อีกด้วย ถัดมาเกาะที่ 4 เกาะโคคอส ออสเตรเลีย ด้วยระยะทางที่ห่างจากเกาะชวาราว 1,000 กิโลเมตร และห่างจากออสเตรเลียราว 2,000 กิโลเมตร ทำให้ที่นี่เป็นเกาะที่มีธรรมชาติที่สมบูรณ์มาก มีแนวปะการังกว่า 27 แห่ง และก็มีประชากรอยู่อาศัยไม่เกิน 600 คน ถัดมาเกาะที่ 5 เกาะสตรอมแลง ฝรั่งเศส เกาะเล็กๆของฝรั่งเศสที่อยู่ห่างไปทางทิศตะวันออกของมาดากัสการ์ 450 กิโลเมตร จุดเด่นของเกาะแห่งนี้คือไม่มีพื้นที่ไหนบนเกาะที่มีความสูงเกิน 7 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล โดยในปี 1760 เคยเกิดโศกนาฏกรรมบนเกาะแห่งนี้ บริษัทเรืออินเดียตะวันออกลำหนึ่งที่กำลังเดินทางไปมาเลเซียเกิดอับปาง ลูกเรือชาวฝรั่งเศส 120 คนติดอยู่บนเกาะ พวกเขาพยายามสร้างเรือเพื่อออกทะเลไป แต่ไม่มีใครพบพวกเขาอีกเลย บรรดาทาส 60 คนถูกทิ้งอยู่บนเกาะ จนกระทั่ง 15 ปีต่อมา มีเรือลำหนึ่งผ่านมาพบและช่วยเหลือพวกเขาไป แต่ตอนนั้นเองเหลือผู้ติดเกาะเพียง 7 คนและเด็กทารกอีก 1 คนเท่านั้น ถัดมาเกาะที่ 6 เกาะอีสเตอร์ ชิลี นี่เป็นหนึ่งในเกาะที่อยู่ห่างไกลที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุด โดยเกาะอีสเตอร์อยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่ของชิลีถึง 3,600 กิโลเมตร สิ่งที่โดดเด่นที่สุดบนเกาะแห่งนี้ก็คือรูปปั้นโมอายลึกลับ ขนาดมหึมาจำนวน 887 ชิ้น แต่ละชิ้นหนักถึง 14 ตัน ส่วนที่มาของชนพื้นเมืองบนเกาะอีสเตอร์ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัด แต่ในช่วงปีค.ศ. 1680 ได้เกิดสงครามระหว่างเผ่าขึ้น ทำให้พื้นที่บนเกาะเริ่มเสื่อมโทรม รูปปั้นถูกทำลาย ชาวเกาะก็เริ่มลดจำนวนลง รวมถึงการถูกกวาดต้อนไปเป็นทาสบนแผ่นดินใหญ่ และโรคระบาดทำให้ชาวเกาะดั้งเดิมล้มหายตายจากไปมากมาย ถัดมาเกาะที่ 7 หมู่เกาะพิตแคน สหราชอาณาจักร เขตอาณานิคมสุดท้ายที่เหลืออยู่ของสหราชอาณาจักรในมหาสมุทรแปซิฟิกที่อยู่ห่างไกลยิ่งกว่าเกาะอีสเตอร์เสียอีก แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีผู้คนที่อยู่อาศัยบนเกาะที่นี่ราว 50 คน ที่เป็นลูกหลานของพ่อค้านักเดินเรือที่เดินทางมาถึงตั้งแต่ช่วงปี 1790 ถ้าหากคุณคิดว่าเกาะที่อยู่ห่างไกลขนาดนี้จะไม่เจริญแล้วก็คุณคิดผิดถนัด เพราะบนเกาะแห่งนี้ยังมีระบบไปรษณีย์ ระบบอินเทอร์เน็ต และโดเมนเป็นของตัวเองอีกด้วย ถัดมาเกาะที่ 8 เกาะราอูล นิวซีแลนด์ กรมอนุรักษ์ของนิวซีแลนด์ได้ส่งคู่มือให้กับอาสาสมัครที่ต้องการไปเกาะแห่งนี้ เพื่อช่วยนักอนุรักษ์ที่ไปประจำอยู่ที่นั่นราว 6 เดือนถึง 1 ปี ซึ่งต้องใช้บุคคลที่มีความเชี่ยวชาญอย่างมากในการไปอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ การระเบิดของภูเขาไฟและแผ่นดินไหวทำให้พื้นที่บนเกาะค่อนข้างสูงชันและขรุขระ ถัดมาเกาะที่ 9 เกาะฟลอเรียนา เอกวาดอร์ เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของหมู่เกาะกาลาปากอสที่อยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่ของเอกวาดอร์ราว 1,000 กิโลเมตร ที่นี่มีประชากรอาศัยอยู่ราว 1,000 คน มีทั้งโรงแรมโทรศัพท์ และที่สำคัญเป็นที่อยู่ของเต่ายักษ์กาลาปากอสชื่อดังอีกด้วย ถัดมาเกาะที่ 10 เกาะมัคควารี ออสเตรเลีย หนึ่งในเกาะที่อยู่ในทะเบียนรายชื่อมรดกโลก ซึ่งถ้าหากคุณชอบเพนกวินแล้วก็ที่เกาะแห่งนี้จะมีเพนกวินให้คุณชมจนตาลายแน่นอน แต่คุณต้องเดินทางจากนิวซีแลนด์ไปไกลถึง 1,070 กิโลเมตร หรือเป็นระยะครึ่งทางในการไปแอนตาร์กติกา ปัจจุบันที่ผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่ไม่เกิน 40 คนเท่านั้น ถัดมาเกาะที่ 11 เกาะปะการังทาคู ปาปัวนิวกินี ริชาร์ด มอย นักมนุษยวิทยาจากมหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์ ผู้ที่ศึกษาชีวิตครอบครัวบนเกาะทาคู ได้เคยกล่าวเอาไว้ในปี 2005 ว่า เกาะทาคูที่อยู่ห่างจากเกาะบูเกนวิลไปทางตะวันออกราว 200 กิโลเมตรนี้ จะอยู่ได้อีกไม่นานเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล นั่นหมายความว่าวัฒนธรรมทาคูอาจจะสูญสลายไปในสักวัน ถัดมา 12 เกาะเซนต์จอร์จสหรัฐอเมริกา ถ้าคุณคิดว่ารัฐ阿ลาสก้ายังไม่โดดเดี่ยวพอแล้วล่ะก็ขอแนะนำเกาะเซนต์จอร์จที่มีผู้คนอาศัยอยู่ที่นั่นราว 112 ชีวิต บนพื้นที่ทุ่งแห้งแล้งที่ไม่มีต้นไม้เลย แต่สิ่งที่จะทำให้คุณไม่โดดเดี่ยวก็คือนกทะเลและแมวน้ำที่มีจำนวนมากถึง 2.5 ล้านตัว เกาะที่ 13 นีอูเอ นีอูเอเป็นเกาะปกครองตนเองที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ ห่างจากนิวซีแลนด์ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว 2,400 กิโลเมตร ซึ่งพวกเขามีความสัมพันธ์เสรีกับประเทศนิวซีแลนด์ และตั้งแต่ปี 2003 เกาะแห่งนี้ได้มีฟรี Wi-Fi และในปี 2001 ได้มีการใช้ตัวละครโปเกมอนมาทำเป็นเหรียญที่ใช้ได้ตามกฎหมายอีกด้วย และนี่คือเรื่องราวของต้นไม้ที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก และบรรดาเกาะที่ได้ชื่อว่าโดดเดี่ยวและห่างไกลผู้คนมากที่สุดบนโลกใบนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ